พร้อมหนึ่งสองสามไป โอ้ พี่น้องเอ้ย เบิ่ง สัวทั้งคู่น่ะโง่พร้อมนั่นน่ะเอา
มึงบักหมอป่ามึงเป็นยังไง มึงเห็นความเร็วของกูไปมึงบ่เห็นไงกูดอก โง่เอ้ยใส่เอาทานใส่
ก็ใส่ไปดิสถานน่ะนะ
โอ้ยมึงก็ใส่หลายแท้ถ้าใส่หลายอากาศมันสิมีมันก็ปึกแท้
โอ้ยเปลืองไหน มันต้องดังไฟเดี๋ยวมันก็ใส่ท่าไปพร้อมเลยมันที่ได้ติด
เอาเมื่อกี้กูดังติดแล้วมันต้องมีอากาศขึ้นมามึงต้องใส่ให้มันมีรูอากาศมึงก็ปึกมึงก็โง่แท้
เฮ้ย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 
โอ้ยมันก็ติด
ไปหอดใส่แล้วเนี่ยทานกู
ก็ดีอะใส่อยู่นี่
ตอนแรกมันติดแล้วเบิ่งดูมันโง่ว่ามันเอาทานปิดไว้เบิดเลย
เอ้า มัน โอ้ยมันมีแต่ควนตัวเนี่ยมันควรไหมเนี่ย
ก
มันคือจะหมดติด็
มันก็ควรนี่ก็มันก็ควรไปนี่ตัว
เงียบตายโอ้ยสมพ่อเขาว่ามึงโง่
สวย สัวสัวสัวทั้งคู่เลยสูบ่ต้องเถียงกันเลย
ผมบ่ยอมผมบ่ยอม
ตัวอะไรมึงสัวตัว
เป็นอย่างยังบ่ยอมมันสัวทั้งคู่แหละ
ตัวไหน
โง่มันน่ะโง่
กูน่ะมึงโง่ข่อย
โอ
มัน้น่ะละโง่เพราะว่าผม
ย สรุปบักนี่โง่แล้วมึงน่ะโง่บ่เนี่ย
บ่
บ่โง่
ข่อยบ่ยอม
กู ว่าสูโง่ทั้งคู่เอามาเดี๋ยว
บ่โง่กัน บ่โง่บ่โง่
กูตัดสินให้
ข่อยบ่ยอมเลย
บ่โง่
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 บ่โง่จะไหนกับบ่โง่มันโง่ข่อยแท้
อ่ะกูตัดสินให้ นะสามทานกำลังอันนี้เดี๋ยวกูดังเอง
เออ
สูเห็นกันแท้นะวะ
เอาไหน
นั่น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 เห็นกันแท้นะวะ
เห็น
บักไดแลนไปถึงกันแท้นะนั่นก่อนแล้วก็แลน
เออ
เป็นหยัง
กลับมา
แล่นกลับมา
ถึงนี่บักไดมาถึงก่อนบักนั่นบ่โง่ บักไดมาถึงที่หลังบักนั่นโง่พร้อมยัง
มึงฝึกกับกู
มึงอะไรปึกโอเค
มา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  มาเข้าโตพร้อมกันเห็นกันแท้นะเนาะ
เห็น
เห็นเนาะ
เห็น
เห็นนะ พร้อมหนึ่งสองสามไป โอ้ พี่น้องเอ้ย เบิ่ง สัวทั้งคู่น่ะโง่พร้อมนั่นน่ะเอา เออเอาเบิ่งบักไดสีสลัด เอา บักนั่นคือจังเศร้าเอามันหอดกันแท้นะเราตัวนี้เอา บักหัวโลนกลับมาแล้วบักหัวโลนกลับมา บักหัวโลนกลับมาบักหัวโลนกลับมา เออบักหัวโลนนี่มันสลาดเว้ยมันถึงกันแท้นะปุ๊บมันแลนกลับเลยเว้ย เออหัวโลนนี่มันสลาดเว้ย เออเราบางนั้นไปหอดใส่แล้วนะ บ่นั่นมันแลนทีหลีทีหลีมันไปใส่แล้วนะ
โอ้ยจากมันแล้ว
เอา มันไปใส่
เอาบอกเรียกไปเสร็จ
กันแท้นะนี่ดิเนี่ยกันแท้นะมองที่มึงแลนกลับมาเนี่ย
เอามันบ่ฮู้จักว่ามึงนี่เป็นกันแท้แล้ววะ
เอามันก็ยังแลนไปหอดกันแท้พุ่น
จำมัน
โอ้ย
โอ้
มันสัวเนาะสัวอีหลีวะ
ปะ มาเถียงกูว่ากูโง่พะนะโอ้
เออให้มันกลับมาก่อนให้มันกลับมาเร็วๆบักกันได้ มันกลับมามันกลับมา มันแลนไปหอดใส่ถามมันหน่อยเด้อ เออ
มึงบักหมอป่ามึงเป็นยังไง มึงเห็นความเร็วของกูไปมึงบ่เห็นไงกูดอก โง่เอ้ย
เดี๋ยวบักกันนี่มึงไปใส่มาไปใส่มาไปใส่มา
ฮะ
ไม่ใช่
จะเล่นไปคันแท้ตัว
กันแท้ไหน
อย่าบอกไผไปฮอดกันแท้ล่ะกลับมาฮอดก่อน
นี่แหมกันแท้นี่แหมกันแท้เนี่ยแหมต้นสำสาเนี่ยแหมต้นน้อยๆนี่แหมต้นกระถินสำสาเนี่ย
ฮะ คือบ่บอกว่าต้นน้อยๆนี้
เอา
เอากันแท้มันอยู่นี่แล้วมึงแลนไปหอดกันแท้บนเฮ็ดหยัง
กันแท้ไหม
กะกันแท้บ่
มันคนละกันแท้กันแท้นี้โอ้จะเป็นซัวเนาะมึงเนาะโอ้ปึกอีหลีว่ะกะย้อนหมอปลามันด่ามึงเนาะ
โอ้ ย เอ๊ะ เป็นคู่ได้ยังไงวะ
เออมึงเป็นครูได้ยังไงเนี่ยโอ้ กูต่วยเอ้ยสวยอีหลี
โอ้ หูแล้วว่าผู้ใดปึกว่าแพ้บ่ต้องว่าหูแล้วว่า
กูบ่ยอม
บ่ยอมเด้แพ้กูมาหอดก่อน
เทื่อน่ะ
ดังไฟได้ดังไฟได้คนแพ้
โอ้ห้าขวบมึงไงก็บ่บอกกูว่า มองต้นไม้น้อยๆเนาะ